เลี้ยงมาตั้งผมคิดว่าไม่น่าต่ำสามสิบปีนะ แพะแกะน่ะ มันก็เจ็บป่วยง่ายถ้าไม่ดูแลมัน
ครับ
คือสำคัญตรงป้องกันไม่ใช่สำคัญตรงรักษาแล้วพยายามดูให้ออกว่าคือแยกความผิดปกติกับความความความปกติของสัตว์เนี่ยให้ได้ ก็ที่สำคัญคือหาความรู้ไง
ครับ
ที่บอกคือหาความรู้เรื่องที่เราสนใจเนี่ยให้รู้ให้ลึก เอาเริ่มต้นยังไม่ต้องไปรู้ตลาดก็ได้
ครับ
เริ่มต้นรู้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนคนเลี้ยงแกะนะครับ หลายฟาร์มที่ผมได้ไปถ่ายคลิปมา ก็มีตั้งแต่ประสบการณ์ ห้า ปี สิบ ปี หรือมือใหม่เลย แต่ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มที่มีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี นะครับ แล้วก็อยู่มาในหลายยุคหลายสมัยของวงการแพะแกะ แล้วก็ได้เลี้ยงสัตว์มาหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นไก่ เป็นวัวเนื้อ วัวหูยาวในสมัยนั้นนะครับ และปัจจุบันก็มีมีแพะ มีแกะ แล้วก็มีวัวเสริมอยู่บ้าง คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าเคล็ดลับที่ ฟาร์มนี้ยังอยู่มา สามสิบ กว่าปีคืออะไร อะไรคือปัจจัยสำคัญที่ให้ฟาร์มนี้ยังอยู่ได้ ผมเชื่อว่า ดูให้จบเราจะได้ความรู้ประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี จะได้นำไปปรับใช้หรือว่าสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่ ได้ประโยชน์แน่นอน รายละเอียดเป็นยังไงเราไปติดตามรับชมกันในคลิปนะครับ
มาสันทัดวิไลพันธ์นะ
ครับ
ก็มีฟาร์มแพะแกะอยู่ที่ ไผ่สาลี
ครับ
นะไผ่สาลีนครสวรรค์ ก็ฟาร์มนี้ก็เป็น ศูนย์เรียนรู้แพะแกะของกรมปศุสัตว์ด้วย
ครับ
ก็เลี้ยงอยู่อย่างละประมาณสองร้อย แกะไม่ค่อยถึงแพะเกินหน่อยแต่สองอย่างก็สี่ร้อยกว่า
ครับ ครับ
เลี้ยงมาตั้งผมคิดว่าไม่น่าต่ำสามสิบปีนะ
ครับ
มาอยู่ตรงเนี้ยประมาณสามสิบปี เพราะที่ที่ผมตรงเนี้ย ที่ที่ผมตรงเนี้ยผม ซื้อไว้ตั้งแต่ปีสามสี่
ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นนะผมเลี้ยงวัว
อืม ครับ
และและผมก็ค่อยๆปรับมาเป็นแพะแกะ
ลุงเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าก่อนเลี้ยงแกะ ทำอะไรมาบ้างครับ
โอ้ผมก็อาชีพรับจ้างอะนะ
ครับ
ยี่สิบกว่าปีก็รับจ้างเขาแต่ว่า เรามันคงจะดื้อๆบู๊ๆหน่อยนะ ดูแล้วเป็นลูกจ้างเขาคงยากอะนะเราไม่ใช่คนเรียบร้อยนะ
ครับ
ก็ ทำงานก็พยายามคิดว่าจะยึดอาชีพอะไรเป็นของตัวเองได้โดยต้องไม่ไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างเขาตลอด
ครับ
ทำเองพึ่งตัวเอง ก็ เบื้องต้นก็พออันนี้มันค่อนข้างชัดเจนว่าถ้าเราจะทำอะไรเองเนี่ยยังไงต้องมีที่ดิน
ครับ
ใช่ไหม ก็มองหาที่ให้คนรู้จักพอมองหาที่มั่งเอ้ยดูที่ตรงโน้นตรงนี้ ให้ให้บ้างนะ
ครับ
เผื่อสนใจ และ แล้วก็ ตอนออกจากงานก็อายุประมาณสี่สิบห้านะ
ครับ
สี่สิบห้านี่ เอ่อมันเกินวัยฉกรรจ์แล้วนะเกินนิดหน่อยนะ
<laughs> กำลังวัยผู้ใหญ่ครับ
เออคือกำลังถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเขาว่าเป็นเป็นวัยที่เรียกว่าต้องอยู่ตัวแล้ว
ครับ
แต่เราเพิ่งเริ่มต้นเอง
ครับ
นะเพิ่งเริ่มต้นมาตัวเองก็ ออกมาก็อาศัยว่า ตอนเด็กๆเป็นนักเรียนก็เป็นนักกีฬาตลอด
ครับ
ร่างกายค่อนข้างแข็งแรง คือทำอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้สึกเหนื่อย
ครับ
ทำได้ทั้งทั้งร่างกายทั้งใจ แต่ความรู้เรื่องที่จะมาอยู่เองทำอะไรเองเนี่ย มันมันมีน้อยมีไม่พอที่จะเอาตัวรอดหรอก
ครับ
เพราะนั้นก็ต้องหาความรู้หมดเลยว่าเราจะไปทางไหน
อืม
อย่างผมพอคิดว่าจะต้องเลี้ยงสัตว์ คือจริงๆที่ว่าจะเลี้ยงสัตว์เนี่ย ก่อนผมจะเลือกอะไรแน่นอนเนี่ยผมถามพ่อผม บอกพ่อเนี่ยผมเนี่ย เหมาะที่จะทำอะไร
ครับ
บอกทำอะไรคิดว่าถึงจะไปได้ดี ตอนผมตอนผมออกจากงาน หลังสิบสี่ตุลาแล้วผมมาอยู่บ้านอ่ะผมก็ช่วยพ่อเขาเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรสัตว์อะไรเลี้ยงเขาบอก
ครับ
เราต้องเลี้ยงสัตว์ พ่อเขาบอก พ่อสังเกตดูแล้วเราไปไหนมาไหนก็แล้วแต่ก่อนจะเข้าบ้านเนี่ย ไปเดินคอกสัตว์ก่อนเลย
อืม ครับ
ไปเดินดูรอบคอกสัตว์ดูความผิดปกติดูปัญหา
ครับ
แล้วก็ถึงจะเข้าบ้าน ไปไหนมาต้อง
แสดงว่ามีใจในการรักสัตว์แล้วครับ
คือห่วงมัน
ห่วง ครับ
ห่วงมันใช่ไหม
ครับ
เราไปไหนมาไหนก็ยังไงเดินดูน้ำมันมีกินไหมมีติดคอกไหม นะมีตัวไหนออกอาการที่ผิดปกติไหม
ครับ ครับ
เราต้องสังเกตเวลาที่ เวลาที่ มันเงียบๆอ่ะ
อืม ครับ
เวลาที่เหมือนว่าไม่ค่อยมีใครไป ยุ่งอะไรที่คอกเคิก
ครับ คือเวลาปกติของเขา
อ่าเวลาปกติของเขาที่เขาจะต้องกินอยู่หลับนอนอ่ะ
ครับ ครับ
ดูว่าเขาผิดปกติไหม ผมก็คิดคิดดูเออ พอพ่อเขาบอกงั้นผมก็ พยายามหาหนังสือ ศึกษาเรื่องสัตว์หมดอะ
ครับ
เอาเรื่องสมัยนั้นมันก็มีหนังสือเรื่องสัตว์อะไรเยอะนะของ ของกำแพงแสนเขาก็มีหนังสือเรื่องสัตว์อะไรออกมาแล้วก็เหมือนว่าเลิกไปแล้วนะ ผมก็รับเขา มีสัตว์แทบทุกชนิดอะไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำสัตว์บกหรืออะไรเนี่ย
ครับ
เอามาศึกษาหมดเลย แล้วก็ค่อยๆไป สุดท้ายเราก็มาสุดท้ายมาสรุป ว่า แรกๆเรายังไม่รู้ว่าจะเอายังไง ก็เอาไอ้แบบที่ประกันก่อน
อ่าครับ
ประกันการขายว่าขายได้แน่
อืม
แล้วก็ราคาก็แน่นอน
ครับ
แล้วก็ไปเข้าร่วมกับไอ้เรื่องเลี้ยงไก่
ไก่เนื้อ
ไก่เนื้อใช่ไหม
ครับ
คิดว่าได้แต่เสร็จแล้วมันไปไม่รอดอ่ะเพราะว่า วัน ภูมิเราไม่พอแล้วก็หยุมหยิมเยอะรายละเอียดเยอะ
ครับ อืม
และอีกอย่างหนึ่ง เขาเขาไม่ได้มองว่า จะช่วยเราให้มันไปรอดหรอกเขาเขา เขาเอาของเขาเป็นหลักมากกว่า
คือประกันเนี่ย ไม่ใช่ประกันความเสี่ยงของเราประกันความเสี่ยงของเขา
ใช่
ครับ
ดูแล้วมันเป็นอย่างนั้น
อืม
ผมก็ผมอย่างนั้นผมก็ถอยจาก ถอยจากไก่ ทีนี้ถอยจากไก่เนี่ยก็มีที่ทางนี้ที่ซื้อไว้ ก็มาวัว
ครับ
ก็เอาวัวมา แล้วก็อัดวัวเข้าไปอีกก็ เยอะนะ
ครับ
เสร็จแล้ว ดูแล้วพอไปไปแล้ววัวเยอะๆเนี่ย เวลาราคามันตก วัวเวลามันตกตกเยอะนะตกไปครึ่งข้อน
ครับ
มันก็เหมือนว่าเสียเสียเสียเยอะ
อืม
แต่สรุปจริงๆอ่ะที่หลังจากพอเลี้ยงไก่แล้วคือสรุปว่า จะเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่ที่ลงทุนน้อยอ่ะ
ครับ
คือลงทุนตอนซื้อ ซื้อตัวเป็นหลักแต่พอหลังจากนั้นให้ลงทุนน้อยที่สุดก็ให้มันช่วยตัวเองกินหญ้ากินอะไรอย่างนี้แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าซื้อให้กินตลอดเหมือนเหมือนหมู
ครับ
เพราะที่บ้านก็เคยเลี้ยงหมู ถ้า ซื้อกินตลอดเหมือนหมูนี่ ถ้า ถ้าช่วง
ราคาดี
ราคาแย่แต่ยังต้องซื้อเนี่ย
ครับ
หนักนะ
อืม <laughs> ใช่ครับ
หนัก ก็เนี่ยก็ดูก็มีวัวแพะแกะควายอะไรเงี้ยนะ
ครับ
<coughs> ก็เอามาก็วัวก็ทอยทอยไปเลี้ยงไปแล้วก็ขายไปมันก็พออยู่ได้ แต่เราก็ต้องอยู่อยู่เองแล้วเสร็จแล้วไปไปเราดูแล้ววัวเนี่ยถ้าเราไม่เก่งก็เราไม่แข็งแรง
ครับ
เราก็ สู้มันยากอ่ะ
ครับ
นะเอามันไม่อยู่
ใช่ครับ
เพราะตอนผมเลี้ยงพอไปไปแล้วผมก็ผสมเทียมเองบ่อย
ครับ
แล้วผมก็ไปหาพ่อก็ไปเอาพ่อฟาร์มลุงเชาเนี่ยผมเอามาสามสี่ตัว พ่อพ่อประมาณร้อย
ครับ
ตั้งแต่รุ่นแรกที่ครูเชาเอาที่เฮียปื๊ดเอา
เอาเข้ามาจาก
เอาเข้ามาเลย
ออสเตรเลียนะครับ
ตัวแรกที่ออกเป็นตัวผู้อ่ะผมจองเลยตอนนั้น
ครับ
พอผมเลิก เลิก
เลิกวัวนะครับ
เอ่อไม่เลิกไก่
เลิกไก่
ผมก็เอาแพะเข้าที่สันบุรีแต่ผมยังตัวยังไม่ได้มาลูกน้องอยู่นี่แต่ผมจะมาเที่ยวไปเที่ยวมา
ครับ อ๋อ ครับ คือวัว
สองเที่ยว
วัวเลี้ยงที่นี่ไว้แล้ว
อ่า
หลายตัวละ
ก็ร้อยกว่าตัว
ครับแล้วก็
ก็ซื้อมาใหม่สองฝูง
ที่นู่นเลี้ยงไก่ที่สันบุรีนะครับ
อ่า
ครับ
แล้วก็ ไก่ไปไม่รอดก็เอาแพะเข้ามาเริ่มแพะเข้ามาเริ่มได้ยี่สิบเท่านั้น
ครับ
ยี่สิบตัวก็ พอสองสามเดือนเราดูว่าแล้วเอาอยู่
ครับ
เอาอยู่คราวนี้ก็เพิ่มเรื่อยเพิ่มเรื่อย
อืม
เพิ่มเรื่อยก็เพิ่มอยู่ แบบก็ยังพอเอาเอาแค่พอเอาไหวอะ แค่ที่ทางแล้วเสร็จแล้วก็ไปไปแล้วก็เอา เอา เอาแกะเข้าตอนนั้นผมเอาแกะเข้าอ่ะ แม่ละพันเดียวเอง
แม่ละพันนะครับ
อ่า
ประมาณสามสิบปีที่แล้วนะครับ
อ่าแม่ละพัน
ครับ
พอเอาเข้าก็ทอยเอาเข้าเรื่อยเข้าเรื่อยเพราะดูว่ามันเลี้ยงง่ายกว่าทอยเอาแกะ ทอยเอาแกะเข้าแต่แพะแพะพอดูว่าเอาอยู่แล้วไม่ได้เอาแพะเข้าต่อ
ครับ
ไอ้พวกนั้นมันก็ออกลูกออกหลานไปเรื่อย เสร็จแล้วพอเลี้ยงไปสักพักหนึ่งที่นั่น ยุงเยอะ พยาธิเยอะ
ครับ
น้ำมันเยอะแล้วก็รอบๆเป็นนาหมดเลย
อืม ครับ
พอเขา พอเขาเกี่ยวข้าวพอเขาให้ยา ให้ยา ให้ยา ข้าวเขานะ
ครับ
มันก็กระทบเรากระทบรู้สึกว่ากระทบตั้งแต่ตอนเลี้ยงไก่แล้ว
ครับ
เพราะว่าพอเขาฉีดพ่นยาควันฟุ้งฟุ้งฟุ้งเนี่ยไก่ก็มีปัญหา
อืมครับ
พอมาพอมาเลี้ยงแพะมันก็ยังมีปัญหาอยู่นั่นแหละ ต่อเนื่องก็ก็เลยขนมานี่ พอขนมานี่ ตอนแรกก็ยังไม่ได้มา ก็จ้างเขาเลี้ยงเสร็จแล้วก็สรุปแล้วไม่ไหวก็ต้องมาดูจ้างเขาเลี้ยงแล้วมันก็มีตายมีอะไรนะ
มันค่อนข้างละเอียดกว่าวัวเนอะ
อ่ามัน คือเหมือนว่าต้องดูใกล้ชิดนะ
ครับ
เราก็ไม่ได้ไปโทษเขาอะไรนะคือเขาก็เหมือนเราเขาก็มือใหม่เหมือนกันนะเขาเรียกจ้างเขาอะ
ครับ
ใช่ไหม แต่เราอาจจะรู้มากกว่าเขาเพราะเรา อ่านศึกษา เยอะมากกว่า
ครับ
คือสำคัญคือต้องหาความรู้ จะเลี้ยงเนี่ยสำคัญคือก่อนจะเลี้ยงหาความรู้แล้วก็คิดว่าตัวเองเอารอดเอามันรอดแน่เนี่ย
ครับ
ก็ค่อยเอาแล้วค่อยๆเอาไม่ต้องค่อยๆเอาแบบทดลอง
ครับ
อย่าไปเอาเยอะ
อืม
มันของมันตายง่ายตายแล้วก็จะพาใจท้อ
ครับ
และซื้อเอาข้าวก็ เอาจากที่ที่เรา คิดว่าไว้ใจได้
ครับ
พอเราคบคบคนไปเยอะๆเดี๋ยวเขาแนะนำเราเองอะว่าว่าจะมีคนบอกเองอันไหนไว้ใจได้ไว้ใจได้แล้วก็ดูรู้ว่าเขาพูดจริงเชื่อได้หรือเปล่า
ครับ
จะต้องมีคนบอก ที่นั่นที่นี่ที่นี่ก็เข้าไป เราก็ดูคนไว้ใจได้แล้วก็เอา ทอยเอาเข้ามา ทอยเอาเข้ามาตามกำลังตามเงินด้วยนะ
ครับ
เพราะว่า
ตอนนั้นลุงก็ยัง
นะ
ทำงานประจำอยู่ ตอนที่ว่า
ไม่ทำแล้วแฟนทำเหลือแฟนทำผมคือจะต้องให้มีรากเกาะอยู่ที่หนึ่ง
ตอนที่ว่าอ๋อ อ่า ครับ
ใช่ไหมผมออกมาเตรียม เตรียมเพื่อว่าเดี๋ยวถ้าเกษียณก็จะได้ออกมาทำด้วยกัน
ครับ
ใช้เวลาเตรียมตอนผมออกสี่สิบห้าใช้เวลาเตรียมก็สิบห้าปี
ครับ
เพื่อให้เขาออกมา
อ๋อ คือเตรียมมาวางรากฐานไว้นะครับ
อ่าเตรียมเพื่อจะ ไม่ได้เป็นลูกจ้างเขาแล้วแล้วก็ออกมาทำอะไรให้พร้อม
ครับ
สิบห้าปีมันก็มันก็พอพอรู้เรื่องนะ
ครับ
พอได้
นานเลยครับ
ก็ยังไม่ได้มีผลอะไรแต่ แต่ก็ลำบากหน่อยเพราะว่าเหมือนกับว่าต้องทำคนเดียว
ครับ
เหมือนทำคนเดียวเลย ทีนี้มันก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาหลายอย่าง พอพอเขาออกมาแล้วก็ค่อยยังชั่วนะ ไอ้ แพะแกะน่ะ แพะเนี่ย มันก็เจ็บป่วยง่ายถ้าไม่ดูแลมัน
ครับ
คือสำคัญตรงป้องกันไม่ใช่สำคัญตรงรักษาหรอก
อืม ทั้งแพะทั้งแกะนะครับ
สำคัญ ทั้งแพะทั้งแกะสำคัญตรงป้องกันแล้วก็ พยายามดูให้ออกว่า ว่า ความผิดปกติอะไรมันเกิดขึ้นกับมัน
ครับ
มันมีความผิดปกติอะไร คือแยกความผิดปกติกับความความความปกติของสัตว์เนี่ยให้ได้
ครับ
และพยายามแยกว่าเพราะอะไร
ครับ
แต่ แพะแกะยาก็ไม่มีแล้วมาส่วนมากมันก็ยาคลุม อ่ะ ยาคลุมอยู่สองสามตัว
ครับ
ระบบหายใจกับระบบ อาหารระบบลำไส้เท่านั้นแหละ สองอย่างคือ
ที่สำคัญเลยต้องดูให้ออกว่าอะไรคือปกติอะไรกับคือผิดปกติ
ใช่
อืมครับ
แล้วก็ ถ้ายังไม่ค่อยรู้ก็ถามเขาอาการอย่างนี้อาการอย่างนี้
ครับ
หนังสือหนังสือมันก็เคยมีผมก็ซื้อมานะว่าถ้าอาการอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้แต่ก็หายไปแล้วหายไปหรือว่า คนไหนเอาไปก็ไม่รู้เพราะหนังสือผมไม่ค่อยหวง
ครับ
คือใครอ่านแล้วชอบก็อ้าวเอาไปเอาไปเพราะมีเยอะ
ในสมัยที่ลุงเริ่มเลี้ยง แกะเนี่ยครับตอนนั้นผมรู้สึกว่าในประเทศไทยน่าจะยัง น้อยอยู่นะครับคนที่เลี้ยง ใช่ไหมครับสมัยสามสิบปีที่แล้ว
อ่าไม่ค่อยมีละน้อย
ไม่ค่อยมี
ก็จะมีจากพม่า
ครับ
ตอนนั้นอะไรอะไรก็แพะพม่าพม่า
ครับ
เขาเรียกอะไรเรียกตอนนั้นเรียกแพะพม่าอะไรนึกออกไหม
พม่าหางยาวไหมครับถ้าเป็นแกะแกะพม่าหางยาว
อ่าเนี่ยพม่าหางยาวแต่เขาเรียกอะไรเขาอีกตรงอีกอันนึง
อีกอย่างหนึ่งแหละครับ เอ้ไม่แน่ใจครับไม่ไม่ทันเหมือนกันครับ
เออผมนึกชื่อไม่ออกนะแต่
ครับ
จะเป็นแพะพม่าแต่ทั้งนั้น
ครับ
ไอ้เป็นแกะพม่าคือทั้งแพะทั้งแกะพม่าแต่ทั้งนั้นอ่ะ
แกะ ครับ เราจะนำเข้าจากพม่าทั้งนั้นเนาะ
อ่ามา แล้ว
ในในสมัยนั้นแกะพม่านี่รูปร่างลักษณะเขาเป็นยังไงครับในสมัยนั้นที่เอาเข้ามา
ก็จะขนยาวเป็นหลักขนยาวหางยาวแล้วก็แกะพม่านี่ออกจะตัวสูงหน่อยนะ
ครับ
นะไม่เหมือนแกะสมัยใหม่นี่ตัวไม่ค่อยตัวไม่ค่อยสูงเลยนะ
ครับ
แล้วก็แกะพม่าไม่ค่อยมีแซนต้าหรอก
ครับ
ขนยาวไม่ค่อยมีขนขนเกรียนแล้ว
อืม
แต่มันก็แข็งแรง
แข็งแรง
อ่ามันแข็งแรง แข็งแรงมองแล้วเหมือนตัวใหญ่แต่ว่าน้ำหนักไม่ค่อยดี
ครับ อ๋อน้ำหนักไม่ค่อยดีนะครับ
น้ำหนักไม่ค่อยดี
แต่ว่าอาศัยว่าได้ทนโรคทนอะไรดี
ทนพอเข้ามาแล้วเนี่ยทนแล้วมัน แล้วก็เอาพ่อแท้ๆพ่อพันธุ์แท้รุ่นนั้นก็ ผมก็จะเอาจากศูนย์หนองบัวประจำ
ครับ
เอ้ยไม่ใช่ก่อนศูนย์หนองบัวผมเอาศูนย์ชัยภูมิ
ครับ
ศูนย์ชัยภูมิก็ไปเอาก่อนมาหลายตัว
อืม
แล้วพอ หนองบัวนี่เขามีแล้วก็ก็ไปเอาที่หนองบัว แกะ ที่สำคัญคือ เอ่อเอาพ่อที่มันเหนือกว่าแม่ที่เราเลี้ยงอยู่
ครับ
เอามาเป็นพ่อพันธุ์ ให้เป็นอย่างนั้นอยู่ตลอด เอาพ่อที่เหนือขึ้นไปเรื่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆเพราะเราเลี้ยงลูกผสมอยู่นี่ใช่ไหม
ครับ ครับ
เราไม่ค่อยได้เลี้ยงแม่พันธุ์แท้ แต่พ่อสำคัญควรเป็นพันธุ์แท้
ครับ
ไม่เป็นพันธุ์แท้ก็ให้เป็นเลือดสูงมากๆมันจะให้ให้ลูกต่างกันเยอะ
ครับ มันจะมีการพัฒนาของในรุ่นลูกนะครับเนาะ
ต่างกันเยอะ
อืม
ต่างกันเยอะบางคนดูไม่ออกคิดว่าเหมือนเหมือนกันบางทีตัวเตี้ยกว่ากว่า กว่าไอ้ที่ลูกผสมธรรมดาถ้าไปชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะหนักกว่า
สามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ที่ลุงอยู่ในวงการแพะในวงการแกะมานะครับ แล้วก็ได้ลองเลี้ยงอะไรมาหลายอย่างเนาะ ลุงมีอะไรอยากจะฝากสำหรับคนที่สนใจแล้วก็อยากจะเริ่มเลี้ยงไหมครับ
ก็ที่สำคัญคือหาความรู้ไง
ครับ
ถึงบอกคือหาความรู้เรื่องที่เราสนใจเนี่ยให้รู้ให้ลึก เอาเริ่มต้นยังไม่ต้องไปรู้ตลาดก็ได้
ครับ
เริ่มต้นรู้วิธีการจัดการวิธีเลี้ยง ความเจ็บป่วยอะไรก็มันเนี่ยนะ
ครับ
โรคอะไรเนี่ย และ ตลาดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ค่อยๆมาเอง พอตลาดเนี่ยค่อยๆมาเองพอเราคนรู้จักเยอะ
อืม ครับ
ค่อยๆมาเองแล้วก็เราก็ เลือกหน่อย
ครับ
เพราะในในตลาดเนี่ย พ่อค้าก็ ที่ดีก็เยอะ
ครับ
ที่ไม่ดีก็มี นะ
อืม ครับ
เป็นธรรมดา เป็นธรรมดาแทบจะทุกอาชีพนะ
ครับ มันก็มีดีไม่ดีนะครับเนาะ
แล้ว อ่าเราเราดูสักไม่กี่ครั้งเราก็รู้
ครับ
คนดีเราก็จับไว้
ครับ
ยึดไว้คนไม่ดีเราถอยได้เราก็ถอย
ครับ
ทุกอย่างแหละ ชีวิตก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ใช่ครับ
เหมือนกันทั่วไปจะจะคิดว่าว่าใครคือบางที ผมบางทีก็พูดอะไรตรงๆไปเยอะพ่อค้าหลายคนบางทีก็ไม่ค่อยชอบผมอะมี
<laughs> ครับ
มี มี บางคนเขาก็มีมาบอกผมเหมือนกันว่านั่นเขาไม่ไม่ชอบไม่อะไร
ครับ
มีเพราะอาศัยว่าผมก็ อืม อยู่มาหลายสิบปีเนี่ยนะก็คนก็เยอะคนเขาก็มีหวังดีมีไม่หวังดี
ครับ ครับ
คนหวังดีเขามีอะไรที่คิดว่าอยากจะบอกเราเขาก็บอก
ครับ
ก็ เพื่อน แล้วก็ดูคนดีๆคือสนิทไม่สนิทก็แล้วแต่ แต่ สมัยก่อนเนี่ยที่พอเริ่มอะไรเนี่ยมีงานมีจัดอะไรที่ไหนเนี่ยผมจะไปแทบทุกที่
ไม่ว่าประกวดอะไรไปหมดนะครับ
อ่า ประประกวดหรือว่า จะมีบรรยายมีอบรมมีอะไรเนี่ยผมก็ไปทั้งหมดอ่ะ
ครับ อืม
พอไปพอไปสักเยอะๆตอนหลังก็ให้ลูกไป
ครับ
ให้ลูกไปแล้วก็ไม่ค่อยอยากไปไหนอะถ้าจะว่าไป <laughs> ยิ่งตอนเนี้ยผมไม่อยากไปไหนเนี่ย เดือนเดือนหรือจะเป็นปีเนี่ยผมออกจากบ้านไปเนี่ย ไม่กี่วันอะ
ครับ
ไม่นานแทบนับนับวันได้เลย ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ เราเลี้ยงสัตว์เนี่ย ก็ต้องกับเพื่อนบ้าน ก็ต้องแบบผูกมิตรกับเพื่อนบ้านเยอะนะ
ครับ
เพราะถ้ามันมีปัญหาอะไรบางทีเขาก็เรียกเรา
ครับ
ถ้าถ้าเราไม่ผูกมิตรไม่ดีเขาก็ไม่บอกแม่เรา
ก็ปล่อยสัตว์เราไปแบบ
เออแล้วแต่อ่า
เสียหาย ครับ
อย่างของผมเนี่ยพอมีถ้ามันหลุดออกไปมันมีโน่นนี่ติดรั้วติดอะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวมีคนมาบอกหน้าบ้านแล้วตะโกนเรียก
ครับ
เพราะเนี่ยผมเคยมีที่ติดรั้วเนี่ยนะ ติดตะข่ายเนี่ย เราก็ไม่รู้
ครับ
เช้ามาอีกรอบหนึ่งมาอย่างเงี้ย ไปบางทีเหลือแต่ตัวติดรั้วหัวหายไปแล้ว
หมามากัดไปแล้ว
หมาเอาหัวไปแล้ว
<laughs> หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะ ก็คอมเมนต์ไว้บอกกันได้เลย ส่วนคลิปนี้ชุมชนคนเลี้ยงแกะ สวัสดีครับ